ด้วย
Masterpiece เลย
ผมด้วย masterpiece ของผมที่ผมรู้สึกว่า
เหมือนเราได้เปลี่ยนพี่กันด้วยเนาะ
เออ
ได้เปลี่ยนความประพฤติเขา เวลาลูกอยู่หน้ากล้อง ไม่แต่อย่างอื่นพ่อก็สอนบ้างล่ะ อย่างอื่นพ่อก็สอนไหมลูก
สอนหมดเลย
อืม
ดีๆทั้งนั้นสิ่งที่พ่อสอนให้ผมอะ
พระพระเดี๋ยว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 
เรื่องการร้องเรื่องการ
ภาษาคำว่าดีๆทั้งนั้นเนี่ยใช้ไม่ได้ลูก
อ๋อมันเหมือนการประชดประชัน
ไม่ใช่ล่ะมันประชดเลยตะเกีย ไม่เหมือน ดีๆทั้งนั้นน่ะไม่ได้ลูก
โอเคไม่ครับพ่อสอนเรื่องดีๆครับก็คือจริงๆอ่ะพ่อก็รู้ผมอ่ะแกนผมอ่ะเป็นคนดีมากอยู่แล้ว
อืม
แต่ แต่พอผมได้มาเจอพ่ออะพ่อมีคำแนะนำดีๆที่แบบ ทำให้เราแบบเฮ้ย ตรงนี้เราเรา เราเพิ่มได้นี่หว่า
อืม
ตรงนี้เราเสริมได้นี่หว่าให้มันดีกับชีวิตเรามากขึ้นไปอีกเนี่ยคือสิ่งที่ พอเรายิ่งได้เจอพ่อทุกวันทุกวันอ่ะแบบเออมัน มันเหมือนมีความสุขจริงอ่ะที่ได้มากองเนี้ยครับ
ที่สำคัญเนาะ เวลาเขาจะกลับเขามาเขาเลิกกองก่อนเขาก็จะมากอดแล้วก็จะมาหอมพ่อ แล้วมาเจอถ้ามามาพ่อมาก่อนเขาก็จะมาหอมหรือไม่ถ้าพ่อมาทีหลังพ่อก็จะเดินไปหอมเขา
ครับ
ซึ่งเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แม่งลูกกูอ่ะลูกกูจริงๆอ่ะลูกกูจริงๆอ่ะ
ครับ
เฮ้ย โอเคมาก
นี่เพจของไม่ใช่เพจของผมนะ
เป็นใครอ่ะ มันก็ใช่ไงไม่จำเป็นเราพูดที่ไหนก็ได้พ่อพูดคำนี้
อ๋อเพจของไอของแม่นกน้อย
อ๋อ สัตว์ครับบริษัท ทีมอาร์ต
ทีมอาร์ตอ๋อทีมอาร์ตเหรอ
พ่อ
ละครใช่
พ่อ
เฮ้ยอ๋อ
พ่อพ่อพูดที่ไหนก็ได้พ่อพ่อพูดคำเดียวกันลูก ไม่ให้รักมันแนว
วันไหนที่ผมไม่ได้ถ่ายไม่ได้เข้ากับผมรู้สึกไงนะเหมือนอะไรนะเปรียบเทียบดิ